บุคคลให้ทานไม่ได้ด้วยเหตุสองประการ บุคคลให้ทานไม่ได้ด้วยเหตุสองประการคือ ความตระหนี่และความประมาท บุคคลที่มีความตระหนี่ เพราะคิดว่าทรัพย์ของตนจะหมดไป จึงไม่ให้ทาน แม้มีทรัพย์มากก็ไม่ให้ เหมือนบ่อน้ำใสที่อยู่ในป่าลึก ห่างไกลจากผู้คน น้ำนั้นย่อมไม่เป็นประโยชน์ต่อใครๆ รอแต่จะเหือดแห้งและเน่าเสียไป บุคคลผู้ตระหนี่ย่อมไม่ให้ทรัพย์แก่ใครๆ เมื่อไม่ให้ก็ไม่ได้ ชีวิตในปรโลกของผู้มีความตระหนี่จึงเต็มไปด้วยความลำบาก ทุกข์ทรมาน ต้องอดอยากหิวโหย บุคคลที่มีความประมาท เพราะไม่รู้จักความจริงของชีวิต ไม่รู้จักชีวิตหลังความตาย ไม่รู้จักภัยในวัฏสงสาร เพราะไม่ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลผู้ประมาท พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า แม้มีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับคนที่ตายไปแล้ว คือตายจากความดี ตายจากหนทางสวรรค์และพระนิพพาน เหตุทั้งสองประการนี้จึงทำให้บุคคลให้ทานไม่ได้ ท่านทานบดีทั้งหลาย ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐที่ได้ฟังธรรม มีความศรัทธา คือความเชื่อในผลของทาน ข่มความตระหนี่ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท พากันมาสั่งสมบุญกุศล ด้วยการถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ นำทรัพย์หยาบมาเปลี่ยนเป็นทรัพย์ละเอียด คือบุญ บุญมีคุณสมบัติอย่างน้อยสองประการคือ ประการแรก เป็นของเฉพาะตน ไม่ใช่ของสาธารณะแก่คนทั่วไป ภัยใดๆไม่สามารถทำอันตรายได้ ประการที่สอง บุญนั้นติดตามผู้เป็นเจ้าของไปในภพเบื้องหน้าได้ เป็นเหตุให้ได้ทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ